ปาฏิหาริย์แห่งคำขอบคุณ จะเป็นคำพูดทรงพลังที่คุณสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่ง ที่มีส่วนส่งเสริมให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ และให้จิตใต้สำนึกได้สัมผัส และตระหนักรู้อย่างลึกซึ้ง ถึงความสุข ความมั่งคั่ง เหลือเฟือ ที่ได้รับมาตลอดชีวิต หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง เติบโต มีชีวิตที่ราบรื่นผาสุก ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี โชคดีที่มีลมหายใจ และมีชีวิตอยู่ในเช้านี้ ขอบคุณที่ฉันได้มีชีวิต ตื่นขึ้นมาด้วยความกระปรี้กระเปร่า แข็งแรง ขอบคุณลมหายใจอันล้ำค่า ขอบคุณอากาศบริสุทธิ์ที่ฉันได้หายใจ ขอบคุณความรู้สึกและสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ ขอบคุณคุณค่าของชีวิตอันล้ำค่า ขอบคุณจมูกของฉันที่ได้รับกลิ่นหอมๆแห่งความสำเร็จ ขอบคุณที่ได้กลิ่นแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างของฉัน ที่ช่วยให้ฉันมองเห็นอย่างกระจ่างชัด ได้มองเห็นความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ขอบคุณหูของฉัน ที่ได้ยินได้ฟังแต่สิ่งที่ดีๆ ข่าวดี โอกาสดีๆ ขอบคุณปากของฉันที่พูดได้อย่างทรงพลัง พูดแต่คำที่เป็นมงคล และคำพูดที่สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับฉัน ขอบคุณปากของฉัน ที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงอาหารไปหล่อเลี้ยงร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณมือและแขนทั้งสองข้างของฉัน ที่ช่วยให้ฉันทำทุกอย่างได้สะดวก มือของฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เพิ่มพูนขึ้นเสมอ ขอบคุณขาและเท้าของฉันทั้งสองข้าง ที่แข็งแรง มั่นคง ช่วยให้ฉันก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ขอบคุณหัวใจที่เติมเต็มความรัก ความอบอุ่น และความสุขให้กับฉัน ขอบคุณหัวใจที่ทำหน้าที่ได้อย่างราบรื่น ขอบคุณจิตใจที่เข้มแข็ง ทำให้ฉันมีพลังในทุกๆวัน ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย ที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ยอดเยี่ยม ทำให้ฉันสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ที่แข็งแรงและซ่อมแซมตัวเอง คืนความอ่อนเยาว์ให้กับฉันทุกวัน ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ที่คิดและสร้างสรรค์ไอเดีย ทำให้ฉันสามารถทำงาน สร้างผลงานออกมาได้ดีมีคุณภาพ เป็นประโยชน์ต่อผู้คนมากมาย ขอบคุณความคิดที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ไอเดียที่ยอดเยี่ยมในการทำงาน สร้างรายได้ที่งดงามให้กับฉัน ขอบคุณเสียงที่หนักแน่นชัดเจนและทรงพลัง ที่ช่วยแสดงออกถึงคำพูดที่ทรงพลัง มีพลังแห่งความสร้างสรรค์ของฉัน ขอบคุณสมองและความสามารถในการเรียนรู้ของฉัน ขอบคุณที่ฉันเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว เข้าใจทุกอย่างได้อย่างง่ายดาย สามารถตกผลึกต่อยอดความรู้ได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันเป็นคนที่โฟกัสชัดเจน ขอบคุณความฝันในชีวิตที่ทำให้ฉันมีเป้าหมายอย่างชัดเจน ทำทุกอย่างได้สมปรารถนา ขอบคุณสำหรับชีวิตที่เป็นไปตามความฝันของฉันแล้ว ขอบคุณที่ฉันมีความสุข ขอบคุณที่ฉันมีอิสรภาพทุกด้าน จะทำงานที่ไหนก็ได้ ไปไหนก็ได้ สามารถสร้างผลงานได้ทุกที่ ฉันมีความสุขกับอิสรภาพที่ฉันได้รับ ขอบคุณเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ขอบคุณหน้าที่การงานที่มั่นคง นำไปสู่ความสำเร็จ ขอบคุณพลังแห่งความศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ส่งเสริมสนับสนุนฉันเสมอ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้ชีวิต จิตวิญญาณและร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนี้กับฉัน ขอบคุณครูอาจารย์ ผู้ให้ความรู้ ให้องค์ความรู้ที่สร้างอาชีพ หลักการดำเนินชีวิต ทำให้ฉันมีความสุข และสร้างประโยชน์ให้กับสังคมนี้ได้อย่างมากมาย ขอบคุณญาติพี่น้อง ทีมงาน เพื่อนพ้องทุกคน ขอบคุณที่ทุกคนให้การสนับสนุนและส่งเสริมฉัน ขอบคุณทุกคนที่เกื้อกูลสนับสนุน ขอบคุณสำหรับความรัก ความสัมพันธ์ที่งดงามในชีวิตของฉัน ขอบคุณความรักที่แสนอบอุ่นของฉัน ขอบคุณคนรักของฉันที่เป็นคนดี รักและดูแลฉันอย่างดี ขอบคุณสำหรับการตระหนักรู้ในอิสรภาพและจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณที่ฉันเข้าใจการดำเนินชีวิตที่งดงาม ขอบคุณชีวิตที่มีอิสรภาพของฉัน ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ทำให้ฉันเติบโต ขอบคุณจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งของฉัน ขอบคุณความสำเร็จทุกด้านของฉัน ขอบคุณความล้มเหลวที่ช่วยสอนให้ฉันกล้าแกร่งและได้เรียนรู้ ขอบคุณทุกการเรียนรู้และเติบโต ขอบคุณความอุดมมั่งคั่งรอบตัวฉัน ขอบคุณการค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวฉัน ขอบคุณตัวฉันที่กำลังกลายเป็นคนที่ฉันปรารถนา ขอบคุณที่ฉันเป็นฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในวันนี้ ขอบคุณพรจากจักรวาลที่มอบให้ฉันทุกวัน ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนฉันตลอดเวลา ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองชีวิตฉันให้ปลอดภัยและเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณอาชีพการงานของฉัน ที่ช่วยให้ฉันได้สมปรารถนาด้านการเงิน ขอบคุณความฝันในชีวิตที่สมปรารถนา ขอบคุณอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณอิสรภาพทางเวลาที่ฉันได้รับ ขอบคุณความไว้วางใจในตัวเองที่เติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณพลังแห่งความศรัทธาในศักยภาพของตัวเอง ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งในทุกความเป็นไปได้ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนดี ฉันรักและปรารถนาดีต่อทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ ฉันมีเมตตาและให้อภัยทุกคน รวมถึงให้อภัยตัวเองในทุกสิ่งที่ผิดพลาด ขอบคุณบทเรียนในความผิดพลาดของฉัน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนคิดบวก ขอบคุณที่ฉันเป็นคนเข้มแข็งและอดทน ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉัน ที่ส่งมอบความรัก ความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันเป็นคนฉลาด ในการใช้ชีวิตทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมั่นใจและเห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันมั่นใจในตัวเองอย่างสุดหัวใจ ฉันเป็นฉันในสิ่งที่ฉันอยากเป็น ฉันเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ฉันเก่งเรื่องการพูด เก่งเรื่องการสื่อสาร ฉันมีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมในการโน้มน้าวใจคน ฉันมีพรสวรรค์ในการสร้างเงินล้านให้กับตัวเอง ฉันรักคุณสมบัติทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันประสบความสำเร็จในชีวิต ความปรารถนาของฉันเป็นจริง และสร้างความสุขให้กับฉันในทุกๆวัน ฉันมีความสุขในทุกๆด้าน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ฉันส่งมอบคุณค่าให้กับผู้อื่น จิตใต้สำนึกของฉัน ค้นหาศักยภาพเพื่อการพัฒนาตัวเอง ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉัน ที่มอบความรัก ความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตอันล้ำค่า ขอบคุณความรักความสัมพันธ์ที่งดงามในชีวิตของฉัน ขอบคุณความงดงามในใจของฉัน ขอบคุณใบหน้าที่สดใสเบิกบานของฉัน ขอบคุณความอ่อนเยาว์ของฉันที่ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ที่มีไอเดียสร้างสรรค์ให้ฉันเสมอ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลให้ชีวิตของฉัน พรั่งพร้อมไปด้วยความสะดวกสบาย ทำให้ชีวิตของฉันมีความสุข ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ที่เติบโตสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับฉันมากมายมหาศาล ทำให้ฉันมีทุกสรรพสิ่ง ทั้งบ้าน รถ และครอบครัวที่อบอุ่น นำพาชีวิตของฉัน พบแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่เจริญรุ่งเรือง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ ที่ทำให้ฉันใช้จ่ายได้อย่างไร้กังวล ฉันมีความสุขกับการใช้จ่ายที่สร้างคุณค่าให้กับชีวิต และได้แบ่งปันให้กับผู้อื่น ขอบคุณที่เงินมากมายได้เลี้ยงดูครอบครัว ญาติพี่น้องให้มีความสุขสบาย ฉันรักเงิน ฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในบัญชีของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งรอบตัวฉัน ขอบคุณ ขอบคุณพรที่ฉันได้รับทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณพลังความคิดบวกของฉัน ขอบคุณความไว้ใจตัวเอง ขอบคุณความมั่นใจในตัวเองที่เติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณพลังแห่งความรัก ความศรัทธาในตัวเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกำลังใจ ความเชื่อมั่นในทุกสิ่งที่เป็นไปได้ในชีวิต ขอบคุณ ฉันเก่งขึ้นทุกวัน ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบกายที่เกื้อกูล สนับสนุนฉันทุกเรื่อง ขอบคุณ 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 ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนฉันตลอดเวลา ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองชีวิตฉันให้ปลอดภัยและเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณอาชีพการงานของฉัน ที่ช่วยให้ฉันได้สมปรารถนาด้านการเงิน ขอบคุณความฝันในชีวิตที่สมปรารถนา ขอบคุณอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณอิสรภาพทางเวลาที่ฉันได้รับ ขอบคุณความไว้วางใจในตัวเองที่เติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณพลังแห่งความศรัทธาในศักยภาพของตัวเอง ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งในทุกความเป็นไปได้ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนดี ฉันรักและปรารถนาดีต่อทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ ฉันมีเมตตาและให้อภัยทุกคน รวมถึงให้อภัยตัวเองในทุกสิ่งที่ผิดพลาด ขอบคุณบทเรียนในความผิดพลาดของฉัน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนคิดบวก ขอบคุณที่ฉันเป็นคนเข้มแข็งและอดทน ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉัน ที่ส่งมอบความรัก ความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันเป็นคนฉลาด ในการใช้ชีวิตทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมั่นใจและเห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันมั่นใจในตัวเองอย่างสุดหัวใจ ฉันเป็นฉันในสิ่งที่ฉันอยากเป็น ฉันเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ฉันเก่งเรื่องการพูด เก่งเรื่องการสื่อสาร ฉันมีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมในการโน้มน้าวใจคน ฉันมีพรสวรรค์ในการสร้างเงินล้านให้กับตัวเอง ฉันรักคุณสมบัติทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันประสบความสำเร็จในชีวิต ความปรารถนาของฉันเป็นจริง และสร้างความสุขให้กับฉันในทุกๆวัน ฉันมีความสุขในทุกๆด้าน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ฉันส่งมอบคุณค่าให้กับผู้อื่น จิตใต้สำนึกของฉัน ค้นหาศักยภาพเพื่อการพัฒนาตัวเอง ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉัน ที่มอบความรัก ความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตอันล้ำค่า ขอบคุณความรักความสัมพันธ์ที่งดงามในชีวิตของฉัน ขอบคุณความงดงามในใจของฉัน ขอบคุณใบหน้าที่สดใสเบิกบานของฉัน ขอบคุณความอ่อนเยาว์ของฉันที่ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ที่มีไอเดียสร้างสรรค์ให้ฉันเสมอ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลให้ชีวิตของฉัน พรั่งพร้อมไปด้วยความสะดวกสบาย ทำให้ชีวิตของฉันมีความสุข ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ที่เติบโตสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับฉันมากมายมหาศาล ทำให้ฉันมีทุกสรรพสิ่ง ทั้งบ้าน รถ และครอบครัวที่อบอุ่น นำพาชีวิตของฉัน พบแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่เจริญรุ่งเรือง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ ที่ทำให้ฉันใช้จ่ายได้อย่างไร้กังวล ฉันมีความสุขกับการใช้จ่ายที่สร้างคุณค่าให้กับชีวิต และได้แบ่งปันให้กับผู้อื่น ขอบคุณที่เงินมากมายได้เลี้ยงดูครอบครัว ญาติพี่น้องให้มีความสุขสบาย ฉันรักเงิน ฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในบัญชีของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งรอบตัวฉัน ขอบคุณ ขอบคุณพรที่ฉันได้รับทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณพลังความคิดบวกของฉัน ขอบคุณความไว้ใจตัวเอง ขอบคุณความมั่นใจในตัวเองที่เติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณพลังแห่งความรัก ความศรัทธาในตัวเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกำลังใจ ความเชื่อมั่นในทุกสิ่งที่เป็นไปได้ในชีวิต ขอบคุณ ฉันเก่งขึ้นทุกวัน ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบกายที่เกื้อกูล สนับสนุนฉันทุกเรื่อง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ